Free Fire นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปดัน rank กันกับน้องแก้มนะครับ พร้อมแล้วก็กดเลยครับ Let's go เลยครับ
สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้เกมกำลังได้โดดแล้วนะครับ <coughs>
แล้วแต่ไหนนะ
ตอนนี้เราจะทำการนี้แล้วนะครับ แก้มเดี๋ยว มาทุกคน เราลงถึงพื้นแล้วครับ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปอุ๊ยเราเจอคนแล้วครับตอนนี้มันยิงเรา เราน็อกตอนนี้เราต้องให้น้องช่วยเราแล้ว ตีตึงเลยครับทุกคน แก้มถือซองควงไว้ อย่าไปเปิดมันนะ เราต้องให้มัน ถือซองควงนะ ถือซองควงเลย เอาแล้วครับ ล็อกไหม KO ครับ หมดเลยนะครับ มาดูกันว่าแรงผมจะลบไปเท่าไหร่ โอ้โห30ไม่เป็นไรครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะเอาใหม่
ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ แพ้ไวก็จบเลยนะครับ สำหรับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอกันเข้านี้นะครับ เพราะว่าพากันแพ้ไวเกินนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ย เราอ่ะ จะพากัน เล่น Roblox นะครับ ใครพลาดก็อดนะครับ Roblox map มันมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝันดีนะครับ โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยวไปเล่นอีกอ่ะ